สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคาบนี้นะครับก็เป็นคาบคณิตศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองนะครับจำนวนนับตัวประกอบหรมและขรนเปิดไปที่หน้า สี่สิบ นะครับ จะเป็น เรื่องตัวคูณร่วมและตัวคูณร่วมน้อยที่สุดนะครับสำหรับ สำหรับในคาบนี้นะครับ เราจะเริ่มเรียนเรื่องแรกก็คือเรื่องตัวคูณร่วมนั่นเองครับ ตัวคูณร่วมเนี่ยก็คือตัว ตัวผลคูณนะครับของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หาตัวคูณร่วม ของหกและแปด จำนวนนับนะครับ ที่มีหกเป็นตัวประกอบ คืออะไรบ้าง จำนวนนับที่มีหกเป็นตัวประกอบก็เริ่มต้นตั้งแต่หกเป็นต้นไปใช่ไหมครับ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบนะครับ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด ไปเรื่อยๆนะครับ จำนวนนับที่มีหกเป็นตัวประกอบ อ่ะนักเรียนมาดูตัวแรกก็คือหก หกเนี่ยมันมีตัวประกอบก็คือหนึ่งและตัวของมันเองใช่ไหม อ่าเราแยกตัวประกอบของหกนะครับ แสดงว่าหกเนี่ยมีหก ที่เป็น อ่า หก มีจำนวนนับที่เป็นหกเป็นตัวประกอบนะครับ มาดูสิบสอง สิบสองมีตัวประกอบก็คือ หนึ่ง หก แล้วก็สิบสอง ดังนั้นจำนวนสิบสองเนี่ยก็มีจำนวนนับที่เป็นหกเป็นตัวประกอบด้วย สิบแปด ก็มีจำนวนนับที่เป็นหกเป็นตัวประกอบนะครับ ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด เมื่อเราแยกตัวประกอบทุกจำนวนเหล่านี้เนี่ยล้วนมีหกเป็น อ่าตัวประกอบ นะครับ ต่อไปแปด อ่าจำนวนนับที่มีแปดเป็นตัวประกอบคืออะไร นะครับ ก็จะมีแปดนะเริ่มต้นที่แปดนักเรียนสังเกตเห็นไหม จำนวนนับที่มีแปดเป็นตัวประกอบก็เริ่มต้นที่แปดจำนวนนับที่มีหกเป็นตัวประกอบก็เริ่มต้นที่หกนะครับดังนั้นจำนวนนับที่มีแปดเป็นตัวประกอบก็คือแปด สิบหกเมื่อเราแยกตัวประกอบของสิบหกก็จะได้หนึ่ง แปดแล้วก็สิบหก สิบหกก็เลยมี แปดที่เป็นตัวประกอบนั่นเองนะครับ อ่าต่อไป ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด นะครับ ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าดังนั้นนะครับ ตัวคูณ ร่วม ของ หก และ แปด คือ ตัวคูณร่วมก็คือตัวที่มันซ้ำกัน นะครับ มีอะไรบ้าง มี ยี่สิบสี่ ที่มันซ้ำกันใช่ไหม มีอะไรอีกครับ สี่สิบแปด อ่า สี่สิบแปด แล้วก็อาจจะมีจำนวนอื่นด้วยนะ ที่เรายังไม่ได้เขียนนะครับ ดังนั้น ตัวคูณร่วมของ หก และ แปด ก็คือ ยี่สิบสี่ อ่า สี่สิบแปด แล้วก็อื่นๆอีกใช่ไหม ในตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนจะพบว่าการหาตัวคูณร่วมของ หก และ แปด เนี่ย นะครับ มันจะแตกต่างจากการหา ตัวหารร่วมนะ ตัวหารร่วมเนี่ย นะครับ มันจะเป็นการแยกตัวประกอบใช่ไหม ต่อไปลองมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับ หาตัวคูณ ร่วมของ สอง สี่ หก จำนวน นับ ที่มี สอง เป็นตัวประกอบ คือ อ่า เริ่มต้นที่ สอง ใช่ไหม สอง สี่ หก นะครับ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อ่า สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปจำนวนนับที่มี สี่ เป็นตัวประกอบคืออะไรบ้าง ก็เริ่มต้นที่ สี่ อ่า แปด เห็นไหมนักเรียนจะพบว่ามันจะทบไปเรื่อยๆใช่ไหม สี่ ไปแปดเนี่ยมันจะทบสี่ไปเรื่อยๆ นะครับ สอง ไปสี่ สอง ไปสี่ มันก็ทบสองไปเรื่อยๆเนี่ย สี่บวกสองก็เป็นหกนะครับ หกบวกสองก็เป็นแปด มันจะทบสองไปเรื่อยๆนะ อ่ะ อันนี้ก็คือทบสี่ไปเรื่อยๆนั่นเอง สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อไปจำนวนนับที่มี หก เป็นตัวประกอบคือ อ่า เริ่มต้นที่ หก ทบหก ก็จะเป็น สิบสอง ใช่ไหม ทบหกอีกก็จะเป็น ยี่สิบ อ่า ก็จะเป็น สิบแปด ขออภัย อ่า ก็จะเป็น สิบแปด นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ดังนั้นตัวคูณร่วม ของ สอง สี่ หก คือ อ่าหาตัวที่ซ้ำกัน เริ่มต้นที่อะไรครับ เริ่มต้นที่ สิบสอง นั่นเองนะครับ สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม อ่า แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นอีกตัวที่เรายังไม่ได้เขียนนะครับ เพราะมันต่อไปได้เรื่อยๆนะ สิบสอง ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการหาตัว คูณร่วมนั่นเองนะ อ่ะ นักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดที่สิบนะครับ อ่ะ แบบฝึกหัดที่สิบ หน้า สี่สิบเอ็ด การหาตัวคูณร่วม มาดูข้อที่หนึ่ง ย่อย หาตัวคูณร่วมของ สาม และ ห้า นะครับ อ่ะ จำนวนนับที่มี สาม เป็นตัวประกอบก็คือ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ จำนวนนับที่มี ห้า เป็นตัวประกอบก็คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า เราก็หาตัวที่มันซ้ำกัน อ่า ตัวแรกก็คือ สิบห้า นะครับ สิบห้า ซ้ำ อะไรอีก สามสิบ นั่นเองครับ อ่า นักเรียนก็ ดังนั้นตัวคูณร่วมของ สามสิบ อ่า ขออภัย ตัวคูณร่วมของ สาม และ ห้า ก็คือ สิบห้า สามสิบ แล้วก็ตัวอื่นๆอีก ต่อไปข้อที่สอง หาตัวคูณร่วม ของ สอง สี่ และ แปด ข้อนี้ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลย ให้ทำเหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับ ให้นักเรียนทำเองนะ ข้อสามให้นักเรียนทำเองนะครับ ต่อไปเรามาหาตัวคูณร่วมน้อยที่สุด การหา ตัวคูณร่วมน้อยที่สุดนะครับ ตัวย่อมันก็คือครน มันจะมีวิธีการหาทั้งหมด สาม วิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกนะครับ อ่า วิธีแรกเนี่ย วิธีที่หนึ่ง การหา ครน โดยวิธีการคูณนะครับ มีหลักการก็คือหาผลคูณของจำนวนที่กำหนดให้ก่อนนะครับ จากนั้นพิจารณาตัวเลข อ่า พิจารณาตัวผลคูณที่ซ้ำกันนะครับ ตัวเลขที่น้อยที่สุดนั้นก็คือครน อ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หาครน ของ สอง และ ห้า หาครนของ สอง และ ห้า นะครับ มาดูวิธีทำ อ่ะ เราจะทำเหมือน วิธีการหาตัวคูณร่วมเลยนะครับ ก็คือ จำนวนนับ ที่มี อ่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้า สี่สิบสอง นักเรียน นักเรียนเปิดมาที่หน้า สี่สิบสอง นะครับ อ่ะ จำนวนนับที่มี สอง เป็นตัวประกอบ คือ เริ่มต้นที่อะไรครับ สอง นั่นเอง สอง ทบ สอง ไป สอง บวก สอง เป็น สี่ สี่ บวก สอง เป็น แปด แปด บวก สอง เป็น สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า ก็ทบ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับ อ่า ต่อไป จำนวนนับที่มี ห้า เป็นตัวประกอบคืออะไร ก็คือเริ่มต้นที่ ห้า แล้วก็ทบ ห้า ห้า บวก ห้า เป็น สิบ สิบ บวก ห้า เป็น สิบห้า สิบห้า บวก ห้า เป็น ยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมนักเรียน ตัวคูณร่วมนะครับ ตัวคูณร่วมของ สอง กับ ห้า เนี่ย คือ อ่า หาตัวที่ซ้ำกันอะไรบ้าง ก็คือ อ่ะ ขออภัยนะครับ อันนี้มี สิบ ด้วยนะ แปด อ่ะ สิบ นะครับ ก็คือ สิบ เริ่มต้นที่ สิบ ใช่ไหม สิบ แล้วก็ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ สิบ และ อ่ะ สิบ ยี่สิบ สิบ และ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้น คอรนอ ของ สอง อ่ะ สอง และ ห้า นะครับ คือ คอรนอ ก็คือการ อ่า ก็คือตัวคูณร่วมน้อยใช่ไหม คูณร่วมน้อยก็คือหาตัวที่มันน้อยที่สุดในตัวคูณร่วมเนี่ยนักเรียน อ่า นะครับ ตัวที่น้อยที่สุดในตัวคูณร่วมก็คืออะไรครับ ก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ เนี่ย สิบ เป็นตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะครับ อ่า ตอบ สิบ เห็นไหม ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับ หาคอรนอของ สอง สี่ อ่า สอง สี่ หก นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ครูจะใช้คำว่า ตัวผลคูณของนะครับ อ่า ตัวผลคูณของ สอง ตัวผลคูณของ สอง นะครับ คือ นักเรียนจะเห็นความคำสองคำนี้ไหม จำนวนนับที่มีกับตัวผลคูณของ สองคำนี้มีความหมายเดียวกันนะครับ อ่า สองคำนี้มีความหมายเดียวกัน จำนวนนับกับตัวผลคูณของนะครับ อ่า ต่อไปครูจะใช้คำว่าตัวผลคูณของนะ ตัวผลคูณของสองคือเริ่มต้นที่สองใช่ไหม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบ แปด นะครับ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ต่อไปตัวผลคูณของสี่ อ่า คืออะไร ก็คือ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ไปเรื่อยๆ ต่อไปตัวผลคูณของหก ก็คือ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ ตัวคูณร่วมของสามตัวนี้คืออะไร ตัวคูณร่วมก็คือตัวที่มันซ้ำกันใช่ไหม อ่า ตัวคูณร่วมนะครับ ก็จะมี สิบสอง แหละที่มันซ้ำกันนักเรียน อ่า แล้วก็ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะครับ อ่า ตัวคูณร่วมของ สอง สี่ หก คือ สิบสอง ยี่สิบสี่ ตัวอื่นๆ ส่วนตัวคูณร่วมน้อย หรือตัวคอรนอเนี่ย อ่า คอรนอเนี่ยคืออะไร ก็คือตัวที่มันน้อยที่สุดใช่ไหม สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ เป็นตัวที่น้อยที่สุด คำตอบก็คือ สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า สิบสอง เป็นตัวที่น้อยที่สุด ดังนั้นคอรนอของ สอง สี่ หก คือ สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือคำตอบนะครับ โอเค ง่ายใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นนะครับ ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า สี่สิบสาม นะครับ แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด การหาคอรนอโดยวิธีหาผลคูณนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่หาคอรนอโดยวิธีหาผลคูณและเติมคำตอบลงในช่องว่าง อ่า ข้อหนึ่งย่อยนะครับ หาคอรนอของ สาม และ หก นะครับ ตัวผลคูณของ สาม คือ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ตัวผลคูณของ หก คือ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก ตัวผลคูณร่วม อ่ะ ขออภัย ตัวคูณร่วมของ สาม และ หก คืออะไร ตัวคูณร่วมก็คืออะไรครับ ที่มาซ้ำกัน อ่า มี หก ใช่ไหมนักเรียน ที่มาซ้ำกัน มีอะไรอีกครับ สิบสอง สิบแปด อ่า เอาตามที่เห็น ตามที่มันโชว์ในนี้นะ อ่า นักเรียนก็เขียนลงไปเลย หก สิบสอง สิบแปด นะครับ เนี่ย ตัวคูณร่วม ต่อไป คอรนอ คอรนอก็คือตัวที่น้อยที่สุดใช่ไหมตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดในนี้คืออะไรครับใช่แล้วครับก็คือหกนั่นเองนะครับ อ่าก็คือหกตอบหก ง่ายไหมครับ อ่าดังนั้นนะครับให้นักเรียนมาทำข้อสองกับข้อสามเองเลยนะ สำหรับการเรียนนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ